ครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมานำเสนอการปลูกผักสลัดชนิดหนึ่งนะครับ ที่มีรสชาติกรอบอร่อย ก็คือผักสลัดบัตเตอร์เฮดหรือกรีนบัตเตอร์เฮด รูปร่างสวยงามเหมือนกับดอกกุหลาบเลยนะครับ ก็ปลูกในกระถาง แปด นิ้ว ผักสลัดบัตเตอร์เฮดเป็นผักที่ชอบอากาศหนาวเย็นนะครับ มีรูปร่างลักษณะทรงพุ่มที่กลมอวบอ้วน จะมีก้านใบที่หนาและอวบฉ่ำน้ำหุ้มอยู่ ออกเรียงสลับกันรอบลำต้นครับ ก้านใบที่อยู่ด้านนอกจะใหญ่กว่าก้านใบที่อยู่ด้านในนะครับ แล้วใบก็จะเรียงซ้อนกันห่อหัวแบบหลวมๆครับ คล้ายกับผักกาดแก้วเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีปลูกเลยครับ เมล็ดพันธุ์ผักสลัดกรีนบัตเตอร์เฮดนะครับ เป็นเมล็ดพันธุ์สีขาวนะครับ โรยลงไปในกระถางขนาด สาม นิ้วเลยนะครับ ผมเตรียมดินเพาะกล้าไว้แล้ว จากนั้นเราก็พรมน้ำให้ชุ่มเลยครับ เอาให้ชุ่มเลยนะครับ ต้นกล้าผักสลัดกรีนบัตเตอร์เฮดวันที่หนึ่ง ต้นกล้าผักสลัดกรีนบัตเตอร์เฮดวันที่สอง ต้นกล้าผักสลัดกรีนบัตเตอร์เฮดวันที่สาม วันที่สี่แล้วนะครับ ต้นกล้าผักสลัดกรีนบัตเตอร์เฮด ต้นกล้าผักสลัดกรีนบัตเตอร์เฮดวันที่ห้า ต้นกล้าผักสลัดกรีนบัตเตอร์เฮดอายุได้สิบวันครับ จะย้ายลงถาดเพาะกล้าแล้วนะครับ ก็เป็นช่วงเวลาเย็นๆที่เหมาะที่สุดที่จะย้ายต้นกล้าครับ ครับต้นกล้าผักสลัดกรีนบัตเตอร์เฮด หลังจากย้ายลงถาดเพาะแล้วนะครับ เริ่มมีใบจริงโผล่ขึ้นมาแล้วครับ หนึ่งถึงสอง ใบ ตอนนี้ก็นำไปไว้ใต้สแลนได้นะครับ ให้โดนแสงเต็มวันเลย หรือจะนำไปรับแสงแดดตอนเช้าก็ได้นะครับ รดน้ำเช้าเย็นทุกวันนะครับ ต้นกล้าผักสลัดกรีนบัตเตอร์เฮดอายุได้ สิบสอง วัน มีใบ สี่ถึงหก ใบก็พร้อมที่จะย้ายลงกระถางปลูกได้แล้วครับ ก่อนย้ายต้นกล้าควรจะรดน้ำให้ชุ่มก่อนนะครับ ทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ดึงใบเขาขึ้นมาเลยครับ จะหลุดออกมาง่ายๆแบบนี้เลย ดูความสมบูรณ์ของต้นกล้าผักสลัดกรีนบัตเตอร์เฮดนะครับ พร้อมที่จะลงกระถางปลูกแล้ว พยายามเกลี่ยดินให้ เสมอกันนะครับ ตั้งลำต้นให้ตรง รดน้ำให้ชุ่มครับ ผักสลัดกรีนบัตเตอร์เฮดนะครับ อายุได้ สิบ วันแล้ว ก็พรวนดินแล้วก็ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยที่ใส่ก็ต้นละหนึ่งช้อนก็พอนะครับ เป็นปุ๋ยขี้ไก่แห้งหรือปุ๋ยขี้วัวแห้งก็ได้นะครับ
ใส่ปุ๋ย
จากนั้นก็รดน้ำให้ชุ่มเช้าเย็นทุกวันเลยนะครับ
ปุ๋ย
ไม่ต้องแฉะจนเกินไปนะครับ
รดน้ำให้ชุ่ม
ครับ มาดูผักสลัดกรีนบัตเตอร์เฮดอายุได้ ยี่สิบ วันนะครับ อยู่ในกระถาง แปด นิ้วแล้วก็สามารถที่จะเจริญเติบโตได้ดีมากเลยนะครับ ใบของผักก็เริ่มจะคลุมกระถางนะครับ ทำให้การพรวนดินรอบที่สองนี้เป็นไปยากลำบากมากขึ้นนะครับ ถ้าปลูกในกระถาง สิบ นิ้วน่าจะเหมาะสมมากกว่า จะทำให้การพรวนดินสะดวกมากกว่านี้นะครับ รากของผักก็จะมีพื้นที่ในการหาอาหารได้มากขึ้น ทำให้ผักมีการเจริญเติบโตที่ดีกว่า และหัวของเขาก็จะใหญ่กว่านี้นะครับ ตอนนี้ก็เอาไว้ใต้สแลนอยู่นะครับ เป็นสแลนที่แสงสามารถผ่านได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผักสลัดทุกชนิดนะครับ ก็ต้องการแสงเต็มที่ตลอดทั้งวันนะครับ ถึงจะสามารถเจริญเติบโตได้ดี การดูแลให้น้ำก็ควรให้น้ำเช้าและเย็นนะครับ อย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ไม่ควรลดให้แฉะจนเกินไปนะครับ ถ้าวันไหนอากาศร้อนก็สามารถลดได้ สาม เวลาเลยนะครับ การพรวนดินรอบที่สองนี้นะครับ ผมก็จะไม่เติมปุ๋ยแล้วนะครับ จะใส่แค่รอบเดียวเท่านั้นก็พอแล้วนะครับ ครับ ถ้าท่านไหนมีน้ำหมักก็สามารถใช้น้ำหมักลดแทนการใส่ปุ๋ยได้นะครับ โดยทั่วไปแล้วนะครับ ผักสลัดเป็นพืชที่มีอายุสั้นนะครับ ถ้าหากเราเตรียมดินปลูกที่ดีโดยใส่ปุ๋ยให้เพียงพอก่อนปลูก ก็ไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยเพิ่มหลังจากปลูกก็ได้นะครับ ก็หัวโตดีนะครับ อายุรวมประมาณ สี่สิบห้า วันนะครับ นำมาจากการเพาะเมล็ดวันแรกเลยนะครับ แล้วก็แยกต้นกล้าลงถาดเพาะ แล้วก็การย้ายต้นกล้าจากถาดเพาะลงสู่กระถางปลูกนะครับ อยู่ในกระถางปลูกก็ประมาณ ยี่สิบ วันแล้วครับ ตอนนี้ก็สามารถเก็บไปรับประทานได้แล้วนะครับ ครับนี่ก็มาดูต้นที่ปลูกในถุงดำกันบ้างนะครับ ผักสลัดกรีนบัตเตอร์เฮด ครับก็สำรวจหน้าดินในถุงแล้วนะครับ ดินก็อาจจะแห้งไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าการรดน้ำนั้นน้ำไม่สามารถ ไหลลงไปในถุงได้นะครับ ครับถุงก็อาจจะเล็กไปนิดนึงนะครับนะครับ ถ้าใส่ถุงที่ ขนาดใหญ่กว่านี้ก็จะ สามารถดูแลได้ดีกว่านี้ครับ เพราะเวลารดน้ำน้ำไม่สามารถไหลลงไป ใต้ถุงดำได้นะครับ ผักสลัดบัตเตอร์เฮดนะครับ ก็สำรวจดูใต้ใบแล้วก็ ไม่เห็นว่ามีแมลงหรือศัตรูพืชมารบกวนเลยนะครับ ครับสำหรับพี่น้องท่านไหนดูคลิปนี้แล้วมีข้อสงสัยอย่างไร สอบถามที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมจะมาตอบคำถามให้ครับ ครับผักสลัดบัตเตอร์เฮดนะครับ เป็นผักที่ดูแล้วมีเสน่ห์นะครับ มีความน่ารักในตัวของเขานะครับ แล้วรสชาติก็อร่อยมากครับ
เป็นบัตเตอร์เฮด
ครับมาดูต้นผักสลัดกรีนบัตเตอร์เฮด
บัตเตอร์เฮด เขียว
สองต้นปลูกในกระถางเดียวกันนะครับ
ต้นของเขา
จะแย่งอาหารกันแล้วก็ทำให้ไม่
ความห่อ
เติบโตเท่าที่ควรครับ
เลยเป็นสองต้นซ้อนกันครับ
ครับก็ลองนำผักสลัดบัตเตอร์เฮด นำมาเปรียบเทียบกับผักสลัดกรีนโอ๊คดูนะครับ ครับระยะเวลาการปลูกก็ปลูกพร้อมกันทั้งสองกระถางเลยนะครับ ผักสลัดกรีนบัตเตอร์เฮด
ความเข้ม
จะมีความเขียวเข้มกว่าและ ใบใหญ่กว่า แล้วก็มีความฉ่ำน้ำมากกว่าผักสลัดกรีนโอ๊คนะครับ กรีนบัตเตอร์เฮดที่ปลูกลงในแปลงปลูกนะครับ ก็ จะสามารถพรวนดินได้ง่ายกว่า แล้วก็ใส่ปุ๋ยแค่รอบเดียวเหมือนกันนะครับ แล้วก็ใช้ฟางข้าว คุมรักษาความชุ่มชื้นไว้นะครับ ครับก็ช่วงเช้าๆแบบนี้ก็จะลองตัดกรีนบัตเตอร์เฮดไปรับประทานดู สักเมนูหนึ่งนะครับ เช้าๆแบบนี้ก็น่าจะตัดไป ปั่น น้ำผึ้ง ใส่เกลือสักนิดนึงแล้วก็ ลองรับประทานดูก่อนนะครับ รสชาติจะออกเป็นยังไง สลัดบัตเตอร์เฮดอร่อยเยี่ยมครับ ถ้า พี่น้องท่านไหนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ฝากเป็นกำลังใจ ให้กับผมด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ขอบคุณมากครับ